สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกเย็นวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ ชวนติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากภาคพลเมืองนะคะ วันนี้แฟงจะชวนขยายมุมมองความคืบหน้าการประกาศเขตคุ้มครองวิถีชาติพันธุ์ชาวเล หลังจากที่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะครม.อนุมัติรับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นร่างที่ทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรยื่นเข้าไปนะคะ หวังจะให้ผ่านกฎหมายเพื่อให้ชุมชนชาติพันธุ์มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นค่ะ วันนี้จะชวนขยายเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องชวนคุยกันเรื่องสว เพราะเป็นหนึ่งในกลไกที่เกี่ยวเนื่องกับการผ่านกฎหมายก่อนจะมีการประกาศใช้นะคะ เชื่อว่าวันนี้วันศุกร์แล้วคุณผู้ชมได้เห็นหน้าตาสว 200 คนที่ผ่านการเลือกกันเองเข้าไปแล้วนะคะ แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ไทย PBS ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าค่ะ เราจัดเวทีฟังเสียงประเทศไทย 4 ภูมิภาค เพื่อที่จะรับฟังเสียงของประชาชนนะคะ ว่าคาดหวังต่อสวอย่างไร ก่อนที่จะมีการนำข้อเสนอทั้งหมดเสียงของประชาชนความต้องการของประชาชนไปสรุปเป็นรายงานเป็น white paper ส่งให้กับสวชุดใหม่ค่ะ
พอคุณเข้าไปแล้วอยากจะฝากให้มองเห็นฐานล่าง ให้เห็นชาวบ้าน กลุ่มอาชีพ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศชาติจะมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนได้ต้องใช้ฐานรากที่เข้มแข็ง
อยากให้สวเนี่ยได้สะท้อนความต้องการของประชาชน แล้วก็มีบทบาทในการขับเคลื่อน เอาสิ่งที่ประชาชนได้สะท้อนเนี่ยค่ะได้นำไปเข้าสู่ในกลไกของภาครัฐ แล้วก็กลไกของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยหวังให้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักค่ะ
เราก็อยากได้สวที่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจนะครับ การค้าการลงทุนนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆเวลาจะแก้กฎหมายหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยก็อยากจะให้มีคนที่มีความสามารถในส่วนของเรื่องภาคธุรกิจเนี่ยครับ ได้เข้าไปเป็นสวนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นฐานเนี่ยคือหนึ่งเรื่องความเป็นกลางทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่า ประชาชนส่วนใหญ่ก็อยากจะได้ตรงนี้
เราอยากเห็นบทบาทของสว ช่วยเหลือในเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้งนำไปสู่การ ร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างคนในชาติ แล้วก็นำไปสู่ การพัฒนาประเทศอย่างสร้างสรรค์
ผมก็คาดหวังว่าสวที่เข้าไปก็จะทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะครับตามบทบาทอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ตามรัฐธรรมนูญเพราะสวที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องของการขับเคลื่อนทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พิจารณาร่างกฎหมายให้ความเห็นชอบร่างกฎหมายในเรื่องของการ แต่งตั้งนะครับบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญของประเทศ หรือแม้แต่บทบาทในเรื่องของการตรวจสอบการเปิดอภิปรายต่างๆ ผมเชื่อว่าความคิดเห็นของสวเหล่านี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนที่ทำให้รัฐบาลจะต้องฉุกคิดเหมือนกันว่า ถ้ามีเสียงสะท้อนมาอย่างนี้แล้ว ควรจะต้องดำเนินนโยบายภาครัฐอย่างไรให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนครับ
เราคาดหวังอยากให้สวกลับมากลายเป็นที่พึ่ง เรารู้ว่าคนรุ่นใหม่เคารพกันด้วยความสามารถและความคิด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราเองจะต้องมาสร้างกระบวนการใหม่บนกติกาใหม่ และบนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นลองช็อตที่จะเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นมากกว่าการเริ่มต้นที่บิดเบี้ยว และก็จะเบี้ยวไปเรื่อยๆในสังคมของเราทุกวันนี้ครับ
หนึ่งในหน้าที่สำคัญของสวชุดนี้ก็คือไปทำการพิจารณาผ่านกฎหมายในสภาสวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในร่างกฎหมายที่ภาคประชาชนจับตาคือร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เดี๋ยวจะมีโอกาสผ่านมือสวชุดนี้แน่ๆนะคะแต่ก่อนจะไปสู่ขั้นตอนการรับรองกฎหมายซึ่งกฎหมายเป็นความหวังแน่ๆค่ะวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพล่าสุดจากระนองนะคะคุณวิทยวัฒน์เทพสงฆ์นักข่าวพลเมืองเครือข่ายชาวเลอันดามันค่ะ ปักหมุดพื้นที่ที่เตรียมประกาศพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกนที่อาศัยบนเกาะจังหวัดระนองรวม3เกาะประชากรชาติพันธุ์ที่นั่นประมาณสักกว่า500คนหรือเรียกได้ว่า20%ของประชากรชาติพันธุ์นะคะโดยครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมลองชมภาพกันหน่อยนะคะเป็นการลงพื้นที่ร่วมกันของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือที่เราคุ้นชื่อกันในนาม P-Move ค่ะ ไปร่วมกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรมูลนิธิชุมชนไทยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปรับฟังปัญหาของพื้นที่สำรวจข้อมูลวิถีชีวิตวัฒนธรรมสถานการณ์ปัญหาชุมชนในพื้นที่ชาวเลบ้านเกาะช้างชุมชนชาวเลบ้านเกาะพยามแล้วก็ชุมชนชาวเลบ้านเกาะเหลานะคะ ไปรับฟังเสียงด้วยแล้วก็ไปวิเคราะห์สถานการณ์ไปจัดทำแผนที่พื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ติดตามรายงานจากคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
นี่เป็นการล่องเรือนะครับจากปากน้ำระนอง แล้วก็ผ่านเกาะสองนะครับ ฝั่งพม่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับห่างออกไปเพื่อที่จะไปที่เกาะเหลา และก็เกาะพะยาม ทุกคนครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ ที่พื้นที่เกาะเหลานะครับ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ มาเจอกับพี่น้องมอแกนที่มาต้อนรับเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังนี้อยู่กันกี่คนครับ3 คน ในชุมชนมีอาชีพอะไรบ้าง
อาชีพประมงก็เรื่องอวนปูอวนกุ้งอะไรเนี่ย ก็หลากมึกหลากมึกหรือว่าเขาลอยหลากมึกอย่างยาง เรือเยือบเราเงินก็ห้ายางเหมือนกันบางวันบางวันก็ไม่ใช่ได้เขา ตอนนี้ราคาปูก็ลง น้ำมันก็แพง อวนแพง บางทีบาดด้วยเลยผม
มอแกนนะคะมีเรื่องที่ว่าจะต้องช่วยกันแก้ไขหรือบูรณาการต่างๆ อย่างเช่น หนึ่งในเรื่องการศึกษา ของเด็กนะคะ เด็กมอแกนนี่จะด้อยเรื่องการศึกษามาก และก็ สองเรื่องสิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตรประชาชน ซึ่งเรื่องที่กล่าวมานี่นะคะจะเป็นเรื่องที่ว่าเร่งด่วนมากที่สุดค่ะ เพราะอยากจะให้แก้ไขแบบเร่งด่วน และก็สามเรื่องอาชีพนะคะของที่นี้ก็คือบางครั้งกุ้งหอยปูปลาที่หามาได้นะคะ ถ้าเขาปิดไม่ซื้อก็ไม่ซื้อเลย ถึงแม้จะขายได้ก็ในราคาที่ถูก และก็คุณภาพชีวิตนะคะ อยากจะให้ มอแกนเขาก็คือกลุ่มของชนเผ่าเหมือนกันนะอยากจะให้เขาเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน อย่างเช่น เรื่องน้ำเรื่องไฟซึ่งอุปสรรคมากบางครั้งบางพื้นที่นะคะสามคนนี้น้ำจะบริโภคจะหายากมากจะลำบากมากเรื่องน้ำเรื่องอะไรค่ะ
เกาะพะยามเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าชุมชนชาวเลจะอยู่คล้ายแบบออกไปอีกพื้นที่หนึ่งอ่ะซึ่งไกลพอควรเลย แล้วก็ไม่เข้าถึงไฟแล้วก็น้ำก็ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ด้วยเช่นกันทั้งสองเกาะนะทั้งเกาะเหล่าแล้วก็ทั้งเกาะพะยามเนี่ยก็ไม่มีทั้งน้ำทั้งไฟก็อันนี้เป็นปัญหามากนะครับ ที่เราจะได้รับผลกระทบในแง่ของการที่จะไม่สามารถที่จะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือพยายามจะมาทำสองเรื่องนะครับ อันที่หนึ่งคือเราพยายามอยากจะต้องสำรวจไอ้ตัว ข้อมูลของชุมชนเนาะโดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์ชุมชนว่าชุมชนอยู่มาตรงไหนยังไงบ้าง ซึ่งเราก็พบว่า ชุมชนมอร์แกนที่นี่ก็ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับ3เกาะใช่ไหมครับคือเกาะเหลาเกาะพะยามแล้วก็เกาะช้างคือใครเดินทางไปมาตลอดเพราะฉะนั้นเป็นชุมชนที่ใช้พื้นที่บริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นอันนึงที่เราพยายามจะทำหลังจากนี้ต่อไปคือว่าการทำกำหนดเขตพื้นที่คุ้มครอง ซึ่ง จะครอบคลุมทั้ง3เกาะ
ขยายกันว่าทั้ง 3 เกาะอยู่ตรงไหนนะคะ วันนี้ชวนคุยกันในรายการกับคุณไมตรีจงไกลจักรค่ะ ผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทยนะคะ พี่ไมตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ง่ายต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ง่าย เดิมทีภาคใต้ประกาศพื้นที่เขตคุ้มครองชาติพันธุ์ไปแล้ว 4 จุด
4 พื้นที่
วันนี้เตรียมประกาศอีก 3ที่นี้มันท้าทายยังไงคะ
ครับ ครับ ก็จะมีพื้นที่เกาะลันตาเนาะจะเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
เกิดความร่วมมืออันนี้เกิดความร่วมมือกับหลายฝ่ายตอนนี้เราก็พยายามมีกลไกระดับอำเภอที่จะร่วมกันอันนี้ก็ไม่ถึงกับยากอะไรแต่ว่าที่ยากก็คือว่า
ค่ะ
มันอยู่ในช่วงของการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตปรับปรุงที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่เกาะลันตา ส่วนที่2ก็พื้นที่เกาะ ภูเก็ตที่หาดราไวย์ซึ่งเป็นพื้นที่ความท้าทายสูงมากเพราะว่ายังมีปัญหา ที่ดินยังมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันอยู่แต่เราก็จะเน้นว่าไอ้ส่วนเรื่องนั้นก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องที่จะทำให้คุณภาพชีวิตวิถีชีวิตวัฒนธรรมเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองยังไง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ จะเป็นขั้นที่2ที่เราคิดว่ายกระดับไปได้แต่ส่วนพื้นที่จังหวัดระนองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกน
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดเราเทียบ3กลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบ ยังเป็นวิถีดั้งเดิมมากจริงๆก็จะอยู่แบบเดิมๆแล้วก็วิถีชีวิตก็ยังดำน้ำหาปลา อยู่ในทะเลแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยจะมีความโต้แย้งถกเถียงหรือยกระดับไอ้คนอื่นยอมรับมากนักถือว่าน้อยที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกเบียดขับไปอยู่ตามมุมเกาะ
อืม
อยู่หลังเกาะห่างไกลก็จะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง ไปโรงเรียนเดินทางไป
ค่ะ
อนามัยหรือรวมไปถึงการใช้ชีวิตปกติก็จะถูกดูเหมือนว่า จะเป็นกลุ่มที่ยังถูกเบียดขับมากที่สุดในบรรดา 3กลุ่ม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องยากและในขณะเดียวกันก็อยู่คนละเกาะแล้วเกาะละ200กว่าคน100กว่าคนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ ความเข้มแข็งมันก็ยากแล้วก็เวียนไปเวียนมาซึ่งรวมทั้งสุสานก็ใช้ที่เดียวกันเราก็เลยคิดว่า3ที่นะ ควรจะได้ประกาศร่วมกันเป็นภูมินิเวศ กลุ่มมอแกนที่อยู่ในพื้นที่อ่าวระนองตรงนี้นะครับ
แปลว่า4จุดที่ประกาศก่อนหน้าเนี่ยไม่ใช่ชาวมอร์แกนเลย
ครับ ครับ
เป็นมอร์แกลนกับอุลักกระโวย
ครับ
โอ้รอบนี้ท้าทายมากเพราะว่าเขาผูกพันกับวิถีดั้งเดิมยังคงอยู่กับธรรมชาติพี่ไมตรีพูดคำนึงว่าประกาศแบบภูมินิเวศเดี๋ยวเราจะขยายคำนี้แต่ก่อนอื่นอยากดูแผนที่สักนิดนึงค่ะถ้าดูจากแผนที่ในซีไซต์เนี่ยไม่แน่ใจว่า3เกาะที่ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะทีมงานขึ้นภาพแผนที่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะถ้าเราดูแผนที่จากแอปพลิเคชัน C-Site จุดที่คุณวิทยวัฒน์ปักหมุดเข้ามาอยู่เกาะช้าง3เกาะที่ว่าคือมีเกาะพยามใช่ไหมคะพี่
ใช่เกาะพะยาม
เกาะช้าง
เกาะช้างเกาะเหลา
เกาะเหลาอ๋ออยู่ข้างบน3เกาะเรียงตัวกันแบบนี้
มันเหมือนเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อเหมือนเป็นสามเหลี่ยมซึ่งจริงๆเดิมทีเขามีการใช้สุสานร่วมกัน
ครับ
แล้ววิถีชีวิตส่วนอื่นล่ะคะเขามีทำร่วมกันไหมคะ
จริงๆเขาเป็นเครือญาติกัน
อืม
ที่อยู่3ที่
ค่ะ
แล้วก็เวลาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องปัญหาเรื่องโรคภัยเรื่องโรคระบาดเขาก็จะอพยพเคลื่อนย้ายไปมา
ค่ะ
มีงานมีการก็จะไปช่วยกันทำมาหากินที่นั่นที่นี่
อ่า
แล้วก็เวลามีงานเช่นงานศพงานอะไรนะเขาก็จะมาร่วมกันซึ่งจริงๆเป็นเครือญาติกันเพราะฉะนั้นการใช้อ่าวเดียวกันใช้สุสานเดียวกันวิถีวัฒนธรรมร่วมกันประเพณีร่วมกันเราก็เลยคิดว่าไม่ไกลกันด้วยและอยู่ในพื้นที่อุทยานเดียวกันด้วยเราคิดว่าก็เลยคิดว่าเป็นภูมินิเวศ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะอยู่ร่วมกันเพราะว่าแต่ละที่มันคนมันไม่มันจำนวนมันน้อยด้วยร้อยกว่าคน40กว่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับครับ
แต่เข้าใจว่าวันนี้ที่อยู่บนเกาะวิถีเป็นยังไงเท่าที่พี่ไมตรีไปเห็น
คือ ตัวอย่างเช่นเวลาจะไปโรงเรียนของเด็กเนาะก็ต้องเดินอย่างเช่นที่เกาะพะยามที่เป็นข่าววันก่อนก็คือว่าต้องว่ายน้ำข้าม
ค่ะ
ไปอีกฝั่งเกาะหนึ่งเพื่อจะเดินไปโรงเรียนทุกเช้าและทุกเย็นแต่ว่าตอนหลังจากมีกระแสข่าวแล้วมีครม.สัญจรก็ทำให้มีได้สะพานชั่วคราวให้เด็กได้เดินได้นะแต่ว่าต้องเดินผ่า
อืม ค่ะ อืม
ดงทรายต้องเดินฝ่าป่าไปเพื่อเข้าโรงเรียนที่เกาะ ช้างนี่จะหนักกว่าอีกเดินผ่าแบบป่าเลยนะคล้ายๆแบบพื้นที่ป่าไม่มีถนนระยะทาง 1,300 เมตร
ค่ะ
เพื่อไปถึงโรงเรียนทุกวันทีนี้เด็กๆก็จะมีคนที่ อยากไปบ้างไม่อยากไปบ้างอ่ะ100 กว่าคนอย่างเงี้ยก็อาจจะไปเรียนสัก20 คน 30 คนต่อวันอย่างที่ เกาะเหลาเนี่ยถ้าจะไปโรงเรียนก็ต้องนั่งเรือแล้วก็อ้อมฝั่งเกาะไป
โอ้
ถ้าเรือมาแล้วเด็กคนไหนยังไม่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนี่เด็กๆบอกนะบางทีแล้วก็แต่งตัวไม่ทันมัวไปหาหอยหาปลาอยู่ก็เช้ารถเรือมารับเรือโรงเรียนมารับก็ได้ไป10 คน 20 คนที่เด็กไปโรงเรียน80 คนเนี่ยแต่ได้ไปวันหนึ่ง20
ค่ะ
คนเพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่า ด้วยความห่างไกลของระบบการศึกษา
อืม
ก็ทำให้เด็กที่ห่างไกลลำบากยากจนต้องหารายได้ตอนเช้าต้องไปหาปลามากินก่อน
อืม
ก็อาจจะไม่ทันสำหรับวิถีโรงเรียนปกติแบบนี้ครับ
ค่ะลองไปดูเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่พี่ไมตรีพูดเกาะอยู่ฝั่งหนึ่งบ้านที่พักอยู่ฝั่งหนึ่งโรงเรียนอยู่คนละฝั่งเกาะอย่างที่พี่ไมตรีพูดมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะการเดินทางไปโรงเรียนเห็นบอกมี2แบบวันไหนที่น้ำขึ้นเนี่ยก็จะนั่งเรือไป ถ้าเรือก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนก็อันนี้สะดวกหน่อยแต่บางทีต้องเดินผ่านสวนยางพาราชาวบ้านใช้เวลาเดินเท้านะคะประมาณสัก1ชั่วโมงลองติดตามการสำรวจเส้นทางไปโรงเรียนของน้องๆมอร์แกนที่เกาะช้างค่ะ
ทางนี้ใครไปนะ
นักเรียนครับ
นักเรียนเดิน
ครับบางทีก็นักท่องเที่ยวอะไรก็มาเที่ยวกันมั่ง
เราใช้รถไม่ได้เหรอทางนี้
รถได้แต่ว่ามันลำบากเกินครับเดี๋ยวผมพาไปดูจนถึงถ้าไปถึงข้างหน้าอีก
มันลื่น
สัก100 เมตรเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วครับ แล้วก็เขามันสูงชันด้วย
เดี๋ยวมันจะสูงกว่านี้เหรอ
เนี่ยข้างหน้านี่จะที่สูงที่สุดแล้ว แต่ว่ามาจากบ้านก็ต้องขึ้นเขาตรงนั้นเด็กเหนื่อยบางทีวันนี้ไปพรุ่งนี้มาเด็กบอกเหนื่อยไม่อยากไปแล้ว สาเหตุก็มาจากตรงที่ว่าเดินไกล แล้วก็ทางมันเปลี่ยวขึ้นเขาเหนื่อย แต่พ่อแม่นั้นเขาก็อยากให้ลูกไปโรงเรียนกันทุกคนนะครับ ถ้าไปโรงเรียนก็มีสองเส้นทางหนึ่งก็คือหลักๆเลยเดินทุกวันนี้ทางถนนนี้ ส่วนทางสองก็คือไปทางเรือ แต่ก็ไม่ไปถึงโรงเรียนเลย ต้องไปจอดที่ท่าเรือแล้วก็รถไปรับอีกทีนึง หรือไม่งั้นก็เด็กต้องเดินไปต่อเห็นทางเป็นป่าเปลี่ยวอย่างนี้เด็กก็ไม่ค่อยกล้าเดินกันเท่าไหร่ครับฝนตกถึงถนนก็ลื่นแล้วก็กลัว เดินตกเหวมั่งอะไรมั่งครับ
เรื่องการเข้าถึงการศึกษา ซึ่งมันไม่ควรจะ เข้าถึงยากขนาดนี้เนาะพอเรียนจบชั้นมัธยมแล้วชั้นประถมแล้วเนี่ยนะครับจะเรียนต่อไปจะทำอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นโจทย์ที่ต้องให้ความสำคัญ เราอาจจะต้องคิดถึงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบที่เป็นวิถีวัฒนธรรมนะเราอาจจะปรับจากการเรียนแบบในห้องเรียนมาเป็นการเรียนนอกห้องเรียน ซึ่งมันมีหลักสูตรที่ทำให้เขาสามารถที่จะไปเทียบวุฒิได้ตามแล้วเป็นหลักสูตรวิถีชีวิตที่ไปเทียบวุฒิได้อะไรประมาณนี้ครับเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ ดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมได้ด้วย แล้วก็ ขณะเดียวกันก็มีโอกาสทางการศึกษา รวมถึงมีคุณวุฒิที่จะสามารถที่จะไปสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ด้วยในอนาคตต่อไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนที่น่าจะต้องทำก่อนเรื่องอื่นๆครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องเด็กๆที่ต้องไปโรงเรียน ตอนนี้นี่ถือว่ามีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้สัญชาติจาก500กว่าคนจาก3เกาะเนี่ยค่ะ
สามเกาะนี่ผมคิดว่าครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับสามเกาะเพราะว่าตอนนี้เด็กที่หรือคนที่ยังไม่มีสัญชาติทั้งหมดอยู่ประมาณ500คน
ค่ะ
ประมาณ500คนอยู่ที่ระนองเนี่ยประมาณสัก300ที่พังงาประมาณ200อันนี้ข้อมูลที่เราสำรวจเบื้องต้นนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนักหรือบางคนอาจจะได้ไปแล้วแต่เขาไม่ได้แจ้งให้เราทราบกับการปรับปรุงข้อมูลแต่โดยประมาณตัวเลขกลมๆทีนี้ถ้าระนอง300เนี่ย
ค่ะ
มอแกนที่ระนองก็จะมีแค่ประมาณ600เศษเอง พอ600เศษไม่มีบัตร
อืม
300ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ ตัวเลขนี้ไม่ขยับมานานมากนะเพราะว่าเหมือนกับว่า มีนโยบายมีกฎหมายมีกรรมการแต่ว่าขาดผู้ปฏิบัติเพราะเขาถือว่า เจ้าหน้าที่ไม่พอต้องสอบหาคนรับรองไม่ได้แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่ามันขาดคนทำ เช่นเรากำลังเสนอรัฐบาลว่าคนมี เขาเรียก one stop service หรือหน่วยที่มาทำเรื่องนี้เฉพาะสักหน่วยหนึ่งแล้วใช้เวลาสัก3 เดือนผมคิดว่าก็จบแต่ว่านี่ผ่านมา20 ปี ที่เราเสนอมาตั้งแต่ปี 2549 อันนี้ 67 ว่าให้ทำเรื่องชาวเล มี10ประมาณปี 49 มีมติครม.ให้ทำเรื่องนี้แต่ว่าสุดท้ายก็ จากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะเพิ่มไปได้สัก20 คน
เราดูข้อมูลจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรค่ะพบว่าชาวมอร์แกน3พื้นที่เนี่ยเจอปัญหาหลักๆสำคัญอยู่3ด้าน1ก็คือเรื่องการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานและการบริการจากรัฐนะคะเรียกว่าสวัสดิการจากรัฐอาจจะยังไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอทั้งในด้านการพัฒนาความมั่นคงเรื่องที่อยู่อาศัยการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปาเข้าไม่ทั่วถึงค่ะอาจจะมีบางจุดแต่ก็ไม่เพียงพอมีคุณภาพชีวิตที่อาจจะยังไม่ดีนักเนื่องจากระบบทั้งหมดยังเข้าไม่ถึงนะคะการพัฒนาเส้นทางคมนาคมที่มีความสะดวกและปลอดภัยก็อย่างในภาพมันก็ไม่สะดวกและก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะคะรวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องการรับรองสิทธิสถานะบุคคลสัญชาติถือว่าเป็นเรื่องหลักๆเลยอันนี้เป็นโจทย์ตั้งต้นถ้ามีสถานะมีสัญชาติก็จะเข้าถึงสวัสดิการจากรัฐที่เราพูดแต่ตอนนี้ไม่มีอีกเรื่องนึงค่ะที่เป็นปัญหาก็คือการสูญเสียอัตลักษณ์วิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์เรื่องนี้เสี่ยงอย่างมากนะคะต่อเรื่องอัตลักษณ์ที่สูญหายเพราะวันนี้ขาดคนสืบทอดวิถีวัฒนธรรมเหล่านั้นเอาไว้และข้อท้าทายปัญหาอย่างที่3คือการมีส่วนร่วมในการเข้าไปจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกชุมชนค่ะบนพื้นฐานแนวคิดที่ว่าเราต้องเคารพคนทุกคนเท่ากันเคารพวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ให้เขาสามารถที่จะดูแลจัดการทรัพยากรที่เขาพึ่งพิงอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะซึ่งเรื่องการประกาศพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล ต้องอยู่บน 3 เงื่อนไขสำคัญก็คือฐานข้อมูลชุมชน มีกระบวนการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชน รวมถึงมีธรรมนูญชุมชน หรือเรียกว่าเป็นกติการ่วมกันของชุมชน ทีนี้เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจเมื่อสักครู่เราวิ่งไปที่ภาพใหญ่ แต่เรากลับมาที่พื้นที่3เกาะอีกรอบหนึ่งวันนี้ความท้าทายของ3เกาะหนึ่งพี่ไมตรีพูดและเรื่องพื้นที่อยู่อาศัย
ครับ
ทั้ง3เกาะนี้เป็นพื้นที่ประกาศอุทยานทั้งหมดเลยไหมคะ
ที่เกาะเหลาเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าชายเลน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็พื้นที่ป่าชายเลนเราได้เจรจาแล้วก็มีผ่านกระบวนการรับรองพื้นที่แล้ว4 ไร่ 2 งาน
อืม
กันพื้นที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์มอร์แกนที่อยู่ที่นี่แล้วอันนี้ได้รับการหนังสือรับรองมาแล้วแต่ว่า2เกาะเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสิทธิ์ใดๆเขาที่เกาะพะยามเนี่ยเท่าที่คุยกับชาวบ้านทำข้อมูลน่าจะเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนระหว่างอุทยานหรือสปก.นี่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์ชัดเจนแต่เขาไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นสิทธิ์ในเชิงเอกสารหรือรับรองใดๆ
ค่ะ อืม
ส่วนเกาะช้างน่าจะเป็นพื้นที่อุทยานเท่าที่เราทำข้อมูลอาจจะทับซ้อนกับป่าไม้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการที่เขาเรียกอะไรเมื่อเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยมาก่อนกฎหมายที่ประกาศเราก็อาจจะต้องรับรองสิทธิ์เขาเขาไม่ได้ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
เอกสารสิทธิ์ใดๆนะแต่ว่าเพียงแต่เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วลักษณะการอยู่อาศัยของชาติพันธุ์มอร์แกนเนี่ยค่ะเขาอยู่เป็นหลักแหล่งไหมคะเป็นชุมชนตั้งเขาเรียกว่าตั้งทัพ
ครับ คือเดิมก่อนเดิมเนี่ยก็คือว่าเขาอาจจะเขาเรียกว่าบากัสเนาะก็จะอยู่ตรงนี้ตามหน้ามรสุมก็ไปอยู่ตามหลังเกาะเมื่อมรสุมมาฝั่งใดก็จะอาจจะเคลื่อนย้ายแต่ทัพเขาหรือเขาเรียกบากัสเขาหรือขนำเขายังอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าพอขณะนี้เขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายแบบนั้นได้แล้วด้วยข้อจำกัดของกฎหมายนโยบายหรือนโยบายการพัฒนาอะไรเงี้ยหรือนโยบายการท่องเที่ยวเขาก็ต้องอยู่ที่เดิมตอนนี้ไม่มีการเคลื่อนย้ายแค่ไปเยี่ยมญาติไปอยู่บ้านญาติที่3เกาะนี้
ค่ะ ค่ะ บากัส อืม อืม
ก็ประมาณนี้ครับผมคิดว่า ที่มั่นที่อยู่ต่อเนื่องยาวนานก็ประมาณ40 ปีมาเนี้ยที่เขาอยู่กับที่ไม่ได้ขยับนะครับแล้วก็มาเจอสึนามินิดหน่อยที่ถูกขยับจากบางบ้านก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้วมาอยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เรื่องที่อยู่อาศัยก็มีปัญหาเรื่องความไม่ชัดเจนเรื่องของพื้นที่ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับหน่วยงานรัฐไหมทีนี้เรื่องวิถีการหาปลาเมื่อสักครู่พี่ไมตรีบอกเขาต้องออกไปหาปลา
ครับ ครับ
มันก็ไปติดเขตอุทยานอีก
ครับคือกฎหมายเนี่ยถ้าเราพูดตามกฎหมายก่อนอุทยานเนี่ยก็คือว่าใครเข้าไปจับหาสัตว์ฟันเก็บสิ่งของมันไม่ได้หมดมันผิดกฎหมายหมดแต่ว่าโอเคหลวงหน้าอุทยานหลายคน
ไม่ได้ค่ะ
อาศัยมติครม.ก็จะผ่อนปลนถ้าเครื่องมือไม่ถึงกับโหดร้าย
อืม ค่ะ
มากนะแต่มันมีปัจจัยบางส่วนก็คือบางช่วงเช่นช่วงท่องเที่ยวเนี้ยก็จะห้าม
อืม
ว่าไม่ควรจะไปจับในพื้นที่ต่างๆ2ได้แค่กินนะห้ามเอาไปขาย
ค่ะ
ทีนี้6 เดือนมันท่องเที่ยวไงได้แค่กิน
โอ้โห
แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวสารซื้ออย่างอื่นมา
ลูกเรียนนะ
ลูกเรียนยังไงใช่ไหมครับเพราะจับปลามากินได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นความหมายเราก็คือว่ามันควรเป็นนโยบายหรือกฎหมายระเบียบให้ชัดเจนหัวหน้าคนไหนมาก็ต้องถือปฏิบัติ
ค่ะ
อันนี้เฉพาะหัวหน้าที่มา1คนถึงจะเข้าใจก็จะไปเรื่องนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่าการหาปลาก็เลยยังเป็นข้อจำกัดอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะค่ะซึ่งกฎหมายพรบคุ้มครองชาติพันธุ์เนี่ยกำลังรอการพิจารณาในสภา แต่ก่อนกฎหมายจะคลอดเนี่ยในมุมของพี่ไมตรีก็คือการประกาศเขตคุ้มครองเนี่ยทำได้ก่อนเลย
ครับ ใช่ครับคือการทำเขตคุ้มครองเนี่ยผมคิดว่าเป็นการสร้างความเข้าใจกับรัฐเนาะ และความเข้าใจกับชุมชนแล้วมาจับมือกันและร่วมกันพัฒนาและแก้ปัญหาไปพลางก่อน
อืม
ซึ่งล่าสุดเราไปคุยกับปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมบอกว่า ถ้าคนที่อยู่ในกระบวนการเตรียมการแก้ปัญหามีข้อมูลชัดเจน
ค่ะ
กระทรวงพม.จะต้องขอมติยกเว้นมติครม.ผ่อนปลนอะไรยังไง เพื่อให้คนเหล่านี้ได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานตามที่กระทรวงพม.ดูแลซึ่งเขามีตั้งหลายด้านตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุตั้งแต่เกิดถึงตาย
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิด เรายึดอย่างเดียวว่าไม่มีบัตรก็ไม่มีสิทธิ์แสดงว่ามนุษย์ประชาชนหรือกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้ก็ถูกทอดทิ้งไปโดยปริยายผมว่านี่เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องท้าทายก่อน
อืม
ที่กฎหมายจะประกาศใช้ครับ
ถึงแม้วันที่มีกฎหมายแล้วอาจจะต้องจำเป็นทำสองอย่างควบคู่กันไปด้วย
คือเวลามีกฎหมายเท่าที่เราคุยกับหน่วยงานนะหน่วยงานก็บอกว่าในความจริงอ่ะเขาก็อยากจะทำ
ค่ะ
อยากจะดูแลแต่กฎหมายมันไม่เอื้อ
อืม
ก็ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งอาจจะถูกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้หรือสองแบบลำเอียงเลือกปฏิบัติได้เพราะว่าสมมุติว่าเขาไปหาปลาในอุทยานแล้วมีคนแจ้งแล้วเขาไม่จับเขาว่าอย่างนี้นะแล้วเขาก็กลายเป็นละเว้นได้แต่ถ้าเกิดมีกฎหมายคุ้มครองเนี่ยเขาจะได้บอกว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์เขาจะไม่เป็นผู้ผิดกฎหมายในฐานะผู้ปฏิบัติด้วยผมคิดว่าในความจริงขณะนี้หน่วยงานรัฐหลายหน่วยเริ่มเข้าใจละแต่ว่าไม่มีกฎหมายใดที่จะมาปกป้องผู้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นกฎหมายพรบเนี่ยก็จะทำให้
อืม ค่ะ อืม อืม
มีเขาเรียกว่ามีกฎหมายมาช่วยคุ้มครองผู้ปฏิบัติและคุ้มครองคนที่มีวิถีชีวิตดั้งเดิมแต่เราจะย้ำอีกครั้งนึงว่า ไม่เคยมีใครต้องการสิทธิพิเศษใดๆแต่เพียงแต่ว่าที่เขาอยู่ไอ้เขามีสิทธิ์ได้ดำรงชีวิต
อืม
เหมือนคนอื่นเท่านั้นเองไม่ได้ต้องการว่าต้องพิเศษอะไรไม่ใช่นะครับความหมายคือเขาควรได้เป็นมนุษย์อย่างเท่ากับคนอื่น
ค่ะ อืม อืม
ที่จะสามารถจับปลากินได้ครับ
ค่ะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่ไมตรีพูดเรื่องภูมินิเวศ
ครับ
แปลว่าก่อนหน้านี้การประกาศพื้นที่เขตคุ้มครองไม่เคยมีการประกาศแบบภูมินิเวศที่นี่จะเป็นที่แรก
ครับ
ภูมินิเวศคืออะไร
คือที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นชุมชนเพราะว่ามันอาจจะมีหลายครอบครัวมีพื้นที่ทำกินที่แตกต่างหมายถึงว่าเขาใช้วิถีหาหอยหาปลานู่นนี่นั่นในพื้นที่ไม่เยอะไม่ได้เชื่อมโยงกับชุมชนอื่นมาก
ค่ะ
แต่ที่นี่เนี่ยสามเกาะเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสามเกาะเป็นสามเหลี่ยมอยู่คล้ายๆภาพเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นที่หากินร่วม
อืม
ทุกคนก็ไปหากินในอ่าวนี่แหละนะครับทีนี้ส่วนที่สองสุสานก็เป็นสุสานร่วม
ค่ะ
สามเนี่ยวิถีชีวิตซึ่งมอร์แกนก็มีเฉพาะที่ระนองกับที่เกาะสุรินทร์ซึ่งมีแค่นี้เองเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเขาจะใกล้เคียงกันหมดว่าทำใกล้เคียงกันความเป็นเครือญาติก็ถึงกันแล้วพื้นที่ก็ใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าคุยกันล่าสุดว่า
อืม
เราน่าจะต้องประกาศร่วมเป็นพื้นที่ภูมินิเวศ3เกาะนี้เป็นพื้นที่เขตคุ้มครองวิถีชีวิตวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลเลยครับ
แปลว่าเดี๋ยวกติกาหรือธรรมนูญชุมชนก็ต้องมาแบบภูมินิเวศคือทั้ง3เกาะต้องทำร่วมกัน
ใช่ใช่ทำร่วมกันครับ
โอ้ไม่ง่ายนะ
ยิ่งเกาะเดียวยังยากครับมี 3เกาะก็เดินทางแต่ว่า
<laughs>
คุยร่วมกันแล้วผมคิดว่าควรจะไปด้วยกันแบบนี้แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ อืม
ต้นเดือนเราก็จะนัดไปคุยหน่วยงานที่จังหวัดระนอง เพื่อให้เห็นภาพนี้ร่วมกันตอนนี้เราเก็บข้อมูลอย่างละเอียดทุกครัวเรือน
อืม
เพื่อที่จะทำให้หน่วยงานยอมรับการมีอยู่ดำรงอยู่วิถีชีวิตที่มีอยู่จริงและสภาพปัญหาจริง
ค่ะ
ครับ
เท่าที่ไปคุยเนี่ยสิ่งสำคัญที่ชาวเลในพื้นที่3เกาะอยากจะได้
ครับ
คืออะไรอยากจะได้นี่หมายถึงว่าเขาอยากจะประกาศเขตวัฒนธรรมนี่แหละเพื่ออยากจะได้สิ่งนี้ค่ะ
ครับคือหัวใจที่คุยเบื้องต้นนะที่แบบเขารู้สึกแบบเดือดร้อนมากเลยนะเขาบอกว่าพื้นที่หากินน่ะแหละเขาควรจะได้หากินได้ทุกที่นะครับสองก็คือว่าเขาควรจะได้มีไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้สามก็มีทางเดินที่
อืม
พอดีที่จะเข้าออกไปมาหาสู่กับคนอื่นไปโรงเรียนของเด็กๆได้ที่สะดวกขึ้นนะครับเขาคิดว่าน้ำระบบน้ำได้รับการดูแลกับอันสุดท้ายคือว่าเขามีสิทธิ์พัฒนาและปรับปรุงที่อยู่อาศัยเขา
อืม ค่ะ อืม
ได้แต่ว่าปัญหาใหญ่ของเขาคือว่าพอข้อจำกัดทั้งหมดมันทำให้เขายากจนมาก แล้วก็ขาดงบประมาณในการเงินของตัวเองที่จะไปซื้อของมาซ่อมบ้านอะไรเงี้ย แม้จะตัดไม้มาซ่อมบ้านหรือทำเสาเนี่ยก็ยาก
อืม
เพราะว่ามันผิดกฎหมายหมดแต่ว่าวิธีเขาและกับงบเงินที่เขามีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำให้มันดีกว่านี้ได้เราไปเห็นสภาพบ้านแต่ละหลังนี่แบบ
ค่ะ
จะอยู่กันได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สุดท้ายเลยค่ะพี่ไมตรีค่ะในบรรยากาศทางการเมืองแบบนี้ได้สวใหม่
ครับ
แต่ก็ไม่รู้กกต.จะประกาศรับรองเมื่อไหร่แล้วก็บรรยากาศที่เรามีรัฐบาลใหม่จากการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องของชาติพันธุ์โดยเฉพาะชาวเลมันคืบหน้าไปมากไหมคะหรือพี่ไมตรีมีความหวังมากกว่านี้ยังไง
คือผมคิดว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าต้องยอมรับว่าโอเครัฐบาล ยอมเป็นผู้เสนอกฎหมายฉบับนี้ซึ่งเราทำมาตั้งแต่ปี 53 จนถึงเนี้ยก็ถือว่าโอเครัฐบาลก็เซ็นเป็นคนเสนอกฎหมายที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยศูนย์มนุษย์เป็นคนเสนอซึ่งพวกเราก็รับความเห็นกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
กับ2เนี่ยกฎหมายประชาชนอีก 2-3 ฉบับที่ประกบคู่เนี่ย รัฐบาลก็เซ็นให้ไปประกบกันผมคิดว่านี้ก็ถือว่าเป็นความหวัง
อืม
เริ่มต้นเห็นแสงสว่างบ้าง และนี่เกิดกรรมาธิการขึ้นมา กรรมาธิการกำลังพิจารณากันอยู่ตอนนี้อยู่ในมาตรา 17 ซึ่งมันมี
ค่ะ
40 มาตราใช่ไหมครับแล้วก็คาดว่า สภาน่าจะผ่าน
อืม
ในภายในปีนี้อันนี้แต่ความหมายต่อมาก็คือว่าแล้ววุฒิสภาที่มาใหม่นะครับจะเข้าใจเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นเรื่องความท้าทาย
โอ้โห ก็คงต้องหวังวุฒิสภาหวังรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ไมตรีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะคะศุกร์หน้าพบกันใหม่คุณเล่าเราขยายนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ